สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง
MacMintTV
วันนี้เราจะมารีวิว ของเล่นทำ pizza นะก็แล้วก็อันนี้ก็มีจานที่มันไม่ได้อยู่ในเซ็ตแต่เราเตรียมมาไว้นะอ่ะอุปกรณ์นี่ที่เขาเตรียมมามีอะไรบ้างมิน อ่ะมินมีอะไรบ้าง
มีถาด pizza
แล้วอะไรอีก
อันนี้คือช่องนี้คือที่เขาเตรียมมานะ มีถาด pizza แล้วก็มีตัว pizza มี6ชิ้น
ตัว pizza มี6ชิ้นแล้วอะไรอีกอันนี้ล่ะ
แล้วก็มีที่หั่น
ที่หั่น pizza
นี่ one two three
อย่างนั้นเลยเหรอ <laughs> แล้วก็มีอะไรอีกตรงเนี้ย มันเป็นอะไร มี
เป็นที่ติด
โอ้มีมะเขือเทศมีสับปะรดนี่ เห็นไหม
มี หัวหอมหรือ
โอ้โห หัวหอมอันเนียน
อันเนี้ย
อันนี้น่าจะเป็นเขาเรียกอะไรนะ
แฮม
แฮะไม่ใช่เปปเปอโรนี อันนี้เป็นสับปะรดอันนี้เป็นหัวหอมอันนี้อะไรไม่รู้
ถั่วแดง
อันนี้จริงเอาถั่วแดงถั่วแดงเอาไหมเอาไหมอันนี้ถั่วแดงอันนี้มะเขือเทศนี่บรอกโคลี อะไรนะ อะไรนะมิน อันนี้เขาเรียกอะไรอ๋อแม่เราบอกว่ามะกอกนะ มะกอกมะกอก แล้วก็เรามาลองทำกันเลยมันทำยังไงอะ เราต้องทำไงก่อนนี่ตรงนี้มันจะเป็นตีนตุ๊กแกนี่เดี๋ยวก่อน
ใช่
เห็นไหม
นี่อันนี้มันเป็นขนนิ่มๆอันนี้ขนแข็งๆแล้วก็ติดไปเลย
ติดลงไปโอ้โหมิ้น มา เราลองติดกันสมมุติเราอยากได้หน้าอะไร
ทุกคนตรงนี้มันเป็นตีนตุ๊กแกด้วย อันนี้นุ่มอันนี้แข็ง
ไหน ไหนไหนตรงไหนก็เป็นตีนตุ๊กแก่อ๋อ
นุ มแข็งนุ่มแข็ง
อันนี้ก็เอาชิ้น pizza มาติดกันนะ
ไหนอันไหนด้านแข็งอันนี้ด้านนุ่มอันนี้ต้องติดกับด้านแข็ง
โอ้เห็นไหมติดกันได้ มามิ้นเร็วเรามาลองใส่อันนี้กันเถอะไส้
อย่าเพิ่งเดี๋ยวเรา
เขาเรียกอะไรนะที่โรยใส่ลงไปตรงนี้
เขาใส่ชีสมาให้แล้ว
อันนี้มันเป็น
ยังดูด้านด้วยดิ
ชีสแบบเรียบๆ ใส่ ติดเร็ว ติดลงไป
มันติดได้ไหมต้องให้มันเช็คก่อนโอเคด้านเดียวกันเนี่ยด้านไม่เดียวกัน โอ้
อุ๊ย
เลย
กล้องร่วง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเมื่อกี้แค่เป็นนิดเดียวนะ
เอาสุดท้าย
เรามาติดกันเถอะ เป็นตีนตุ๊กแกสามารถติดลงไปได้ ติดเลย
ติดสับปะรด
มันติดเลยเนี่ย
บรอกโคลี
สมมติเราใส่ เพปเปอโรนีเห็นไหมใส่ได้เลย มี
มะกอก
มะกอก
มะกอกอยู่ช่องนี้
อันนี้เป็น สับปะรด
สับปะรด onion
อันนี้มะกอกบรอกโคลีบ้างมิน
แฮม
บรอกโคลีไม่
บรอกโคลีหมด
เอาบรอกโคลีหมดแล้ว อ่ะ โอเค อ่ะ มันจะทำอะไร นี่สลับกันได้สลับกันได้ โอ้โหได้ pizza มาแล้วไหนเนี่ยไม่ต้องหั่นดิ ไม่ต้องหั่นดู one two three ไหนมันทำท่า one two three
One two ไม่หันได้เลย
โว้
นี่
ตัดครึ่งเลยเหรออ่ะแล้วไงต่อแล้วไงต่อ เฮ้ยได้มาแล้วนี่ไงเป็นชิ้นหนึ่งอ่ะเราจะ มาอ่ะ
หมุนจาน
อ่ะหมุนจาน
เอ๊ะ หมุนอะไรนะเขาเรียก
หมุนถาด
นั่นแหละ
แล้วเราก็ใช้อะไร
ใช้นี้ตัด
เกลี่ยลงไป เอ้ย ดูสิว่าเชฟมิ้นจะทำได้ไหม เชฟทำ pizza อะไร
ใช้นี้ตัด
ทำได้ไหม อุ้ยทุกคนอุ้ยทุกคน pizza ร่วง เย้นี่ไงยังเอาใส่จานดิยังเอาใส่ถาด อะไร เอาใส่ถาดดีๆดิ เย้ ตลกแล้ว
นี่จะตักอันนี้ใส่ จานได้
นี่มือเชฟนี่สะอาดไหมเนี่ย
สะอาด
กับ pizza แบบนี้ ถ้าใครเป็นเชฟแล้วไม่ได้ล้างมือนะอย่าไปจับด้วยมือเปล่านะเนี่ย
นี่ one
อุ้ย โอ้โห
ชิ้นที่สองก็จะง่ายหน่อย
อุ้ย อ่ะ เราลองมาดูกันว่ามันจะ smooth ไหมว่ามันจะ smooth ไหมมันจะ smooth ไหม <laughs> เชฟมินท่านผู้ชมดูเชฟมินดิทำตกเลย
เราต้องให้มันเกินมานิดนึงแล้วก็
เชฟมินทำตกนี่พื้นนี่เป็นพื้นโซฟาด้วยนี่ เชฟมินนี่เป็นเชฟอะไรเนี่ยทำตก <laughs> ทำตกแล้วไม่ล้างด้วย ล้างก่อนไหมเนี่ย ว้ายอีกแล้ว <laughs> ล้างก่อนอ่ะ อ่ะ
ไม่
ให้แม่เราถือกล้อง อ่ะเดี๋ยวแม่จะลองเป็นเชฟแม็กนะ เดี๋ยวนะ อันนี้สมมุติว่าใส่ถุงมืออยู่ โอ้ สำเร็จสำเร็จมา เดี๋ยวนะ
นี่หั่นอันนี้หั่นได้อันนี้เลย
อันนี้พี่แม็กกลับมาถือกล้องนะ
นี่ เราต้องเกี่ย
มินเป็นไงบ้าง Hello how are you มินเร็ว ดูสิว่าจะ smooth เหมือนเชฟแม็กเมื่อกี้ไหม ใส่จานเลย yes smooth smooth อ้าว <laughs> ทำไมคลิปนี้ตลกจัง yes อีกแล้ว เราเหลือ3ชิ้นฮะ มาเราเหลือ3ชิ้น ดูสิว่ารอบนี้จะ smooth ไหม อีกทีนึง อยากให้มัน smooth กว่านี้ smooth กว่านี้ให้มัน smooth กว่านี้ดูสิจะตกไหมจะตกอยู่แล้ว smooth ไหม yes yes ค่อยๆค่อยๆดิ
เอาจานมาลองไว้ก่อนเอาจานมาลองไว้ก่อน
เร็ ว ไปนะฮะ smooth ไหม yes smooth มันเบี้ยวอ่ะ เฮ้ยท่านผู้ชม มันเบี้ยว เอาที่ใหญ่
เย้
Yes ต่อไปเหลือ2ชิ้นเราจะต้องใส่จานให้ลูกค้า ใส่จานให้ลูกค้า มีน
เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
เอามาอย่าจับ
มาเราลองดูกันรอบนี้จะ smooth ไหมจะใช้นี้หั่นทำไมเนี่ย
ป้า
แต่ถ้าอยากหั่นก็ใช้ได้นะ โอ้โห one two three four yes เดียวนะ โอเคได้แล้ว smooth ไหมดูสิว่าจะ smooth ไหมในการทำ pizza ดูสิเราจะได้เงินประมาณ 1,500 บาทนะสำหรับทั้งกองนี้ ตลกแหละ
ออเดอร์ที่100
มาเราลองมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง
เย
Yes
้ เอาไปวางเอาไป
เหลือชิ้นเดียวชิ้นสุดท้ายชิ้นสุดท้าย ชิ้นสุดท้ายดูสิว่าชิ้นสุดท้ายเนี่ยต้อง smooth ที่สุดแล้วฮะ ชิ้นสุดท้ายจะต้อง smooth ที่สุดนี่ฮะ smooth มากฮะแค่เกลี่ยลงจานเท่านั้นเองฮะ
แต่มันยากนะ
เอาแต่มันยากก็ดูสิว่าจะตกลงจานหรือจะตกลงพื้นฮะ มาเรามาดูกันว่าจะตกลงจานหรือพื้นกันแน่ ดูกันเรื่อง ดูกัน โอ้
เขี่ยลงค่ะ
โห ได้แล้วหมดถาดแล้ว โอ้โห
ล่ะ อ่ะ
ก็เราทำภารกิจ
ตอนนี้เราไปกินกัน
อ่ะสำเร็จแล้วนะอ่ะ กินเล่น กินปลอมๆนะ ห้ามกินจริงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กันมาเยอะๆนะคะ บ๊ายบายงำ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 